และรอบนี้เขาจะใช้ระบบตัดคะแนน มาเสริมวินัยจราจรที่สำคัญจะเริ่มมีผลบังคับใช้ 9 มกราคมปีหน้า ทุกคนนะที่จะใช้รถใช้ถนนต้องมีใบขับขี่และทุกคนที่มีใบขับขี่จะมีคะแนนพื้นฐาน 12 คะแนนหลังจากนั้นในแต่ละปีถ้าทำผิดกฎจราจรก็จะถูกตัดคะแนน 1 ถึง 4 คะแนนและถ้าถูกตัดจนคะแนนที่เก็บไว้เนี่ยมีอยู่ 12 คะแนนเนี่ยเหลือ0ก็จะถูกพักใบขับขี่ 90 วันบางคนบอกถูกพักก็ไม่เป็นไร ก็ยังขับต้องขี่รถเหมือนเดิมไม่มีใครรู้นี่ไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมมีโทษนะฮะจำคุก 3 เดือนปรับอีก 10,000 บาทและถ้าถูกพักใบขับขี่เนี่ยท่านผู้ชมครับสิ่งสำคัญเขาบอกว่าถ้าอยากจะได้คะแนนคืนมานะ ต้องไปอบรม ที่สำนักงานขนส่ง ให้เรียบร้อยนะครับหรือรอ1 ปีคะแนนก็จะคืนมาสิ่งสำคัญเขาบอกว่าเวลาถูกพักเนี่ย90 วันเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราถูกพัก3 ครั้งใน3 ปีเนี่ยครั้งที่3เนี่ยอาจจะถูกพักใบขับขี่มากกว่า90 วันก็ได้โอ้โหเขาบอกว่าถ้าถูกพัก3 ครั้งใน3 ปีแล้ว นะหลังจากนั้นนะครับถูกพักครั้งที่4อีกในช่วง1 ปีเนี่ย นะครับก็อาจจะถูกเพิกถอนใบขับขี่เลยคราวนี้ก็ไม่ต้องขับรถละไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์กันพอดี ในการที่จะถูกตัด1 คะแนนคือโทรขณะขับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อก ขับรถเก๋งไม่คาดเข็มขัด ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดขับขี่รถบนทางเท้าโดยเฉพาะกรุงเทพ นะครับไม่อยู่ทางม้าลายก็โดน ไม่หลบให้รถฉุกเฉินที่กำลังนะครับขนคนเจ็บคนป่วยเนี่ยเพื่อไปโรงพยาบาลเนี่ยโดน ขับรถหวาดเสียว และ ขับขี่รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่ติดป้ายภาษี ความผิดเหล่านี้โดนตัด1 คะแนนหนักข้อขึ้นมาหน่อยโดน2 คะแนนคือฝ่าไฟแดง ขับขี่รถย้อนสอนและขับรถระหว่างพักใบขับขี่หนักข้อขึ้นมาอีกหน่อยนะครับตัด3 คะแนน ขับรถหย่อนความสามารถ อยู่ในช่วงที่ร่างกายเนี่ยไม่พร้อมที่จะขับรถ ไม่เหมาะที่จะแบบขับรถบนท้องถนนเพราะอาจจะไปก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับผู้อื่น ขับรถผิดวิสัย มอเตอร์ไซค์ค่อยนั่งขี่ปรากฏว่ายืนหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกแผลง <laughs> นะครับโลดโผนต่างๆเนี่ยโอ้โหซ่ามากบางคนยืนบางคนมือเดียวบางคนปล่อยมือโดนครับ3 คะแนนชนแล้วหนีก็3 คะแนนแรงที่สุดคือถูกตัด4 คะแนน เมาแล้วขับ ขับรถในขณะเสพยาเสพติด แข่งรถโดยไม่ได้อนุญาต ถนนเนี่ยเป็นถนนหลวง ให้คนเนี่ยใช้สัญจรไปมาแต่เอาไปยึดเอาเป็นสนามแข่งรถ และขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นด้วยอันนี้คือกรณีคนที่หลายๆคนนะฮะที่เวลาโดนใบสั่งแล้วไม่ชอบไปชำระ ถูกตัดคะแนนเช่นเดียวกันครับ1คะแนนเพื่ออะไรครับเพื่อประชาชนเนี่ยเคารพกฎจราจร ย้ำนะฮะท่านผู้ชมครับว่า ระบบตัดคะแนนเนี่ยที่มาเสริมวินัยจราจรเนี่ยภาครัฐเขาไม่ได้ทำมาเพื่อจะมากลั่นแกล้งประชาชนอะไรนะครับเขาทำเพราะว่าเขาคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนนั่นแหละ นะครับ